คิดจะฆ่าฉัน คุณเตรียมตัวตายไว้แล้วหรือยัง
ฉันไม่กลัวหรอก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหุงที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ วันนี้พี่อั๋นชวนอะไรมาก็ไม่รู้ เรียกมาเพราะอะไร
เตรียมตัวตาย
ข้อหา
ตาย
ข้อหาอะไร
ข้อหาก็คือต้องตาย
อ้าว
แม่
ข้อหาต้องตาย
ไอคลิปล่าสุดนั่นมันคืออะไร
ไอคลิปล่าสุด เธอดูไม่จบเหรอ ก็บอกว่ามันแค่คอนเทนต์
คอนเทนต์เหรอ
ใช่ใช่บอกว่า
คอนเทนต์ให้ผู้ชายวิ่งตามตูดเนี่ยนะ <laughs>
เอ้ย อย่าพึ่ง อันนี้ อันนี้เขาอัดคลิปอยู่นะเนี่ย เรียกมาเพราะว่าจะฆ่าเขา
ใช่ ต้องตายอ่ะ
คิด
คือต้องตายเท่านั้น
คิดจะฆ่าฉัน คุณเตรียมตัวตายไว้แล้วหรือยัง
ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่าก่อนที่เราจะสู้กันนะ เราต้องไปสุ่มเผ่าก่อนครั้งหนึ่ง ได้เผ่าอะไรต้องเล่นเผ่านั้น
อ่ะเธอมีเงินม่วงเหรอ
มีอยู่สามพันพอดี
อ่าไม่เอา นี่
เอา
<laughs> ขี้โกงอ่ะ
สุ่มเผ่าก่อนครั้งหนึ่ง ได้เผ่าอะไรต้องเล่นเผ่านั้น
ก็ฉันมีแค่สองเผ่าเองอ่ะ
เอานะนั่นแหละ ไป ผลเสือมันโกงอยู่แล้ว มานี่ มาสุ่มเผ่า
ก็เธอเล่นผลนก ผลนกมันบินได้อ่ะ เสือมันบินไม่ได้ เสือก็โกง เอ้ย นกก็โกงสิ
เสือโกงอยู่แล้ว อย่ามาพูด
อันนี้ต่อ
ใช้เผ่าปลาเผ่าโกง เออ
อันนี้ต่อให้ค่าหัวสามสิบล้านเลยนะเนี่ย ขอใช้เผ่าปลาไม่ได้เหรอ
ไม่เกี่ยว
เธอค่าหัวตั้งสามสิบล้านบัฟก็เยอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เผ่าปลาอมตะ มาไป ไปสุ่มก่อนเลย
ไม่เอา เธอนั่นแหละไปส่งก่อน
สุ่มก่อนเลย เดี๋ยวสุ่มก่อน สุ่มเลย สุ่มแค่ครั้งเดียว ได้เผ่าอะไรเล่นเผ่านั้น
เออขอให้ได้เผ่าปลาเหมือนเดิม นะแอดมิน อุ้ยเผ่า
เรียบร้อยเป็นเผ่ามิง
กระ ต่าย
เจอฉันบ้างเลยทีเดียว
เผ่ากระต่ายเหรอ
ฮ่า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 
อะไร <laughs>
มีวีสี่ด้วย
เสมอกันแล้วเนี่ย เห็นไหม
มา
<laughs> ไหนว่าจะไม่เอาค่าหัวไง
มา มางั้นโคลอเซียมก็ได้
หนักกว่าของเขาอีก <laughs> ดูหางเธอสิ เดินหางเธอสิเป็นก้อนกลมๆด้วย
โอ้ แล้วเผ่ามิงมีวีสี่ด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ต้องพูด ไปหาผู้ชายมันต้องโดนลงโทษด้วยการถูกฆ่าตายสามสิบรอบ
แหมฉันก็เรียนแบบเธอไง เธอก็ทำคอนเทนต์จีบสาว ฉันก็ทำคอนเทนต์จีบหนุ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออ ต้องได้สิ
ไม่ได้
ต้องได้
มาดิ
อย่างนั้นช่องฉันก็มีแต่รูปของเธอสิ
มาดิ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไง
ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย้เอ้ย
ไม่ได บอกว่าไม่ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตั้งตัวเลย
แล้วอะไรมันควรจะตั้งตัวได้ตั้งแต่แปลงร่างแล้ว
จะตาย อย่าลืมนะว่าเธอค่าหัวสามสิบล้าน เนี่ยเธอก็บินเนี่ยโกงโกง
โกงอะไรพลังผลนก ไม่บินแล้วจะให้ทำยังไง
โกงโกง
บังอาจ ไม่มีเผ่าปลาก็แค่เสือกากาก
อย่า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 จะตาย
อะไรอะไรอะไร ได้แค่นี้เหรอ
แปลงร่าง
เย้ยแม่งมีเผ่าปีปีสี่ อดแย่เลย
โอ้โหเผาวิวสี่แต่เลือดไม่เด้งเลยรู้งี้น่าจะได้เผาสกายเปียซะดีกว่า
เตรียมตัว
หยุดก่อน
ไม่ได้ ไม่มีเผ่าปลาแกก็เป็นได้แค่เสือเน่าเน่า
ก็เธอ ก็เธอหิวเลือดได้เห็น แอบเห็นหิวเลือดอยู่แวบๆเมื่อกี้
เป็นความสามารถ
ขี้โกงอ่ะ
ที่โกงได้ยังไง
ขี้โกง หิวเลือดอ่ะระหว่างการต่อสู้มันไม่ได้ไง
มันมันจะไม่ได้ได้ไงพลังของผลปีศาจผลนี้
น่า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 อีกแล้วน่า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  ขี้โกง นี่โดนฝ่าเท้าเต็มๆเลย รู้แล้วฉันจะยื้อให้เธอจนหมดมานา เธอไม่มีทางชนะฉันได้หรอก ฉันรู้แล้วจุดอ่อนของเธอก็คือ เอ้ย จุดอ่อนของเธอก็คือถ้าไร้มานาเธอก็กลายเป็นนกกระจิบนกกระจาบธรรมดา ใกล้ตายแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ใกล้ตายแล้วใช่ไหมเหรอเหรอ เหรอ จะมารังแกฉันง่ายๆเราไม่มีทาง ต่อไปนี้ ตกลงกันอย่างนี้ดีไหมถ้าเขาชนะเขาทำคลิปจีบหนุ่มได้โอเคปะ
โอเค
หนีทำไม เออเออ เออเออหนีทำไมเออเออ เออเออ เย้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 
ได้เผามิงเฉยหรอก
เย่เย่เย่ลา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 
โอ้ยเบื่อว่ะเบื่อว่ะ
คิดจะลงโทษฉันเหรอ
เบื่อว่ะ
ทำคลิปจีบหนุ่มได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ยฉันชนะนะก็จีบหนุ่มได้หน่อยเถอะ
ไม่ได้ไม่จีบจีบทำไม
อะไรพูดดีๆพูดให้รู้เรื่อง
เอาเหรอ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 
พูดให้รู้เรื่อง นี่
ก็พูดรู้เรื่องกันนี่ไงพูดเรื่องยังไง
เมื่อกี้พูดเหมือนลุงเลยไม่ชอบ
ลุงไหนอะลุงไหนอะ
อย่าพูดแบบลุง
เอ้ย เอาไงฮะเอาไงฮะ
ว่าแต่เธอมีเงินม่วงแค่สามพันแล้วก็ เงินม่วงของเธอก็หมดแล้วเธอก็กลายเป็น กระต่ายใส่ผ้าอ้อม
ใช่ขี้เกียจหาเงินม่วงด้วยไม่เปลี่ยนคืนหรอกเอางี้แหละ
ไม่เอาพอมิง คนรวยมีสิทธิ์ก่อน โอ้ย ถ้าอยากได้ เผาปลาคืนมาเลยนะ เรียบร้อยได้แล้วฉันก็กลับมาเป็นเผาปลา
ตามใจ
ไปเล่นผลเสือปะเอาผลเสือเหมือนกันได้ยัง
เพิ่งรู้ว่าอยากได้แฟนเป็นพวกค่าหัวแค่สองจุดห้าล้านแหม
ก็บอกว่ามันทำคอนเทนต์ไง
อืม เดี๋ยวรอได้เผาปลากลับมาก่อนเถอะไอ้แค่เสือเนี่ย
ทีเธอน่ะนะ จีบสาวแล้วก็บอกฉันว่าอ๋ออันนี้ทำคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ที่เธอยังทำได้เลยทำไมฉันทำไม่ได้บ้างอะ เออ
แล้วมันทำไม
เห็นแก่ตัวเอาแต่ใจ เธอจะมาสู้ผู้เล่นเสือประสบการณ์ยี่สิบปีได้เหรอ
แล้วมันทำไม มันทำไม มันทำไมฮะ ทำไม มันทำมันทำไม
ย่าไม่ถูกยา
ทำไมมันทำไม
ย
มันทำไม
ย่าไม่ถูก หาตัวไม่เห็น เฮ้ยโดน
ทำไม มันทำไม
เออลืมไปว่าฉันคือเผ่าป้า
เผาปงเผาปลาอะไรไร้สาระ
แต่เธอค่าหัวสามสิบล้านเลยนะสู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไร้สาระไร้สาระเผาปงเผาปลา อืม
ค่าหัวฉันสิบสี่ล้านเองนะ เมื่อไหร่จะชนะเนี่ย
หืม หืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อไรล่ะเมื่อไรล่ะเมื่อไรล่ะ เมื่อไรล่ะ เมื่อไรล่ะ ฮะ
เอางี้ เอางี้นะ โอ้ย จะตายแล้ว ตั้งใจเล่นหน่อยสิ
บอกใคร
โอ้ ตายเลย
ได้แค่นี้เหรอเสือเผาปลาได้แค่นี้อ่ะ
ก็ค่าหัวเธอสามสิบล้านไงใครจะไปชนะ
โอ้ยเสือเผาปลาโอ้
โอ้ ก็เธอค่าหัวสามสิบล้านนะ
แค่เสือเผาปลา
ฉันก็จะทำคลิปจีบหนุ่มได้เช่นเคย เพราะว่าเธอก็ทำมา ฉันก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็เจ้าเจ้ากัน โอเค
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ก็บอกไว้ก่อนว่ามันคือคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์หาผัวหาเมียเนี่ยนะ
ไม่ได้หา ไม่น่าแบบเข้าดีเลยอ่ะ น่าจะพิมพ์เอาดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้า โอเคค่ะ คราวหน้าท่านผู้ชม คราวหน้าเราจะไม่เข้าดิสคราวหน้า เราจะเข้าดิสทำคลิปกับพี่อั๋นแต่จะไม่ให้พี่อั๋นทำคลิปกับเรา เพราะว่า
คืออะไรวะ
เพราะว่าพี่อั๋นพูดมากแล้วก็คลิปยาวแล้วก็ตัดยากมาก
คืออะไรวะ แต่ยากมากเลยล่ะ
ใช่ใช่ตัดยาก
ยากมากเลยล่ะ
เธอมาตัดให้ฉันหน่อยสิ
ไม่ขี้เกียจงานของตัวเองก็หัดทำเอง
ก็เธอบอก
หวังพึ่งแต่คนอื่น
ก็เธอ
อยากเป็นยูทูบเบอร์
ก็ฉันไม่ได้อยากเป็น
อยากเป็น
YouTube เลย แต่เธอบอกว่า เอ๊ะมาทำ YouTube ไหม ได้ตังค์นะ ค่าอาหารแมว ได้ตังค์สองสามร้อยค่าอาหารแมว
ดีกว่านอนอยู่บ้านเป็นไหนๆไม่มีอะไรทำก็ตั้งใจทำ
ทำไมนอน นอนอยู่บ้านดูการ์ตูนเฉยๆแล้วกินขนมไม่ได้หรือไง
ไม่ได้หัดทำงานทำงาน
เป็นอะไรวะทุกคน พี่อั๋นเขาแบบไม่ชอบให้เราสบายสบายได้ไง เราอยู่บ้านกินขนมอย่างเงี้ย เออ โอเคค่ะ ทุกคนสรุปก็คือเราทำคลิปจีบหนุ่มได้พี่อั๋นอนุญาตแล้ว
เออ
เห็นไหมเออแล้วนะ เออแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย